ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
อุ้ยง่ายไงสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเที่ยวบ้านป้าดานะคะ
แม่ดีจะบอก
โอ้โห ดูกะเพราดีค่ะต้น
เรา ชมสวนป้าดานะคะ เอฟ ซี เรามาดูนะคะมีอะไรมั่งนะคะ
สามเม็ดค่ะกะเพรา ฮะแม่พี่
อันนี้
มาเกี้ยงตัวเหล่พะนะ
มาเกี้ยงตัวแหลก็ได้สิ
โอ้นี่นะ
โอ้ต้นน้อยๆมันบอกป้าลอง
โอ้ย
ต้นน้อยๆเดี๋ยวเราเอฟซี
มาเบิ่งดูดิ
โอ้ย
มาเกี้ยงอะไรพัดตัวเหล่พัดออกยื้อเอากระถึง
ท่านนะคะ
แม่พี่
ต้นไม่กี่บอกฮะ
ยื้อเอากระถึงได้
โอ้เขาเอิ้นว่ามาเกี้ยงต้นแหลบอกมาดาม โอ้ต้นมันต่างมากเลยเนาะ
นี่
โอ้นะ
นี่ปิดเอาก็ได้ค่ะ
โอ้
อันนี้มันสุกแล้วนะ
ต้นไม่สูงอ่ะ
โอ้มาเกี้ยงตัวแหล่ก็มีวะซาน
ต้นส้มโอนะคะของบ้านป้าดา อันนี้เราปลูกกันไว้ไม่
โอ
ไม่ต้องหลายต้นก็พอกินนะคะ
้ ชะอม
ดูนะคะส้มโอ
ใบมะกรูดก็มีนะคะ
ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ไม่สูงด้วย
โอ้
นี่นะ
นี่ค่ะ
แต่ละลูกนะคะโอ้ยดกมากๆเลยเนาะ
มะเกี้ยงตัวแหล่ค่ะ
อันนี้นะคะ
ตั้งไว้นี่ค่ะ
ก็เป็นอ่านี่โอ้ยนะคะลูกดกมากเลยปะเนาะ
อืมฮะ
นี่ลูกเตี้ยนะมันคือดกแค่ละ
มาไปเบิ่งดูจ้ะ มา พา เอฟ ซี มาชมสวนป้าดาเนาะค่ะเนาะ
มากเลยนะอันนี้ส้มโอนะเรามีผลต้นสดต้นก็สามารถสร้างรายได้นะคะ
อืม
นี่นะคะก็เป็นส้มโอพันธุ์สีชมพูนะ นะคะสีชมพูแล้วก็
ส้มโอพันธุ์สีชมพู
นี่นะคะลูกโตมากเลยนะ ป๊าดนี่นะคะดู
ทางลงก็ลำบากเนาะ
กิโลนะคะเอฟ ซี นี่นะคะป้าดาก็เอาไปขายที่ตลาดบ้านลุงพลนะคะนี่นะคะเราก็ซื้อไหว้นะคะองค์ปู่ก็สวยมากเลยนะโตๆเลยนะคะ
อยู่โกนห้วยคนนะ
เอฟ ซี แต่จะ
โอ้
ต้นนะนะคะต้นทางโน้นนะคะก็มี
โอ้คอยจะเก็บผักเด้อบาทนี่
โอ้ได้ผักกูดขาว
ป้า จ้า
บ้านเขาเนาะอุดมสมบูรณ์เนาะ
มักชมโอฉันบอกอันนี้
เนาะป้าดาเนาะอันป้าลอง
โอ้โหระบักชมโอแตงโม
โอ้
ระบักชมโอ
โอ้ โอ้โอ้นี่มักแตงโมโอ้ละมักสมโอ
โอ้ได้บักแตงโมโอ้ได้บักชมโอโอ้โหพี่น้องนะ
โอ้ ยนะคะเอฟ ซี ค่อยก็เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ยถ้าขายหมดทั้งต้นนี้ก็ได้เงินหลายอยู่ไหนเนาะเพราะว่าเพื่อนจะขายนะคะก็อยู่ที่ลูกอ่ะลูกละสามสิบห้าบาทนะคะป้าดาเอาไปขายที่หน้าบ้านลุงนะคะนี่นะคะลูกโตๆเลย
สุดยอดเคยเห็นไหมนี่
เอฟ ซี
โอ้ย
ก็จะซูมให้เบิ่งเด้อ
ยื้อเอาก็ได้พะนะ
นี่นะคะ
เนี่ย
นั่นแหละตำๆค่ะเอฟ
อ๋อตำๆอยู่นี่
ซี นี่นะคะมาดามเพิ่นก็ยังสะอ่อนเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี นี่ นี่
ดูเทิงหัวเข่านี่นะ
โอ้ยนะคะนี่ลูกต่ำๆนะไม่สูง้นะดกมากเลย
โอ เยอะมากเลยค่ะ
โอ้ยนะคะเป็นตาสะอ่อนหลาย
คนไหน อุดหนุนป้าดาหน่อยเด้อเพราะว่าสามสี่ต้นนี่ก็กินกินทั้งเมืองค่ะ
เออจ้ากินไม่ทันแล้วนะคะ
กินไม่ทัน เพราะฉะนั้นน่ะ
อ๋อลูกข้างบนข้างเทิงน่ะตึงแล้วน่ะน่ะ
เดี๋ยวยายขอเก็บผักป้าดาก่อนนะคะคุณคุณพี่
อ๋อ มีทั้งผักอะไร
ผักกูด
อ๋อผักกูดขาวนะ
แล้วป้าดา ขอเก็บผักกูดหน่อยเด้อ
โอ้เห็นไหมน่ะป้าลองเส้นนั้นน่ะใหญ่มากเลย
เส้นใหญ่
นี่เส้นใหญ่นะคะ
นะคะ
ผักกูดนะคะ ไม่ใช่คนนะเส้นใหญ่
อาปดาทำไมเจ้าบอกเก็บไปขาย ฮะ
ก็ช่วงนี้มันไม่มีตลาดไง มันไม่มีคน
เหรอ
โอ้
โอ้ยขอเก็บเลยเด้อมันงามหลายเด้
ก็สามารถอุดหนุนนะคะอ่ะ ส้มเกี้ยงนะคะส้มโอนะคะของป้าดาได้นะคะ ช่วยอุดหนุนกันได้นะคะ เอฟ ซี สามลูกร้อยนะคะ เอฟ ซี เนาะ
ป้าดาไม่ต้องถางมันเด้ออันนี้
นะคะ ถูกมากเลยเนี่ยตอนนี้มาดามก็เก็บนะคะ เนี่ยเนี่ย
ได้ยินบ่
อ่ะมาดามเนี่ยมีผักหนามด้วย
เก็บดู
นี่ผักตะเปะว่าซั่น
เก็บสิคะคุณ
นี่นะคะผักหนาม แต่ค่อยๆเอิญ
คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟนที่จะมาควงแขนเป็นแฟนของคุณได้ไหม
ได้สิได้สิได้สิ
ฮะ โอ้โหเจ้าบอสออนบ่มัก
ฮะ ชะอ่อนให้แล้วค่อยยังว่าน่ะค่อยได้ต้นหนึ่งค่อยโอ้กินไม่หวานไม่ไหวนะ
ชมโอเขานั่น โอ้โหต้นเดียวนี่ก็กินไปโลด
ค่อยน่ะ ที่ไปที่มาก็ยังชะอ่อนไม่หายเลยนะคะเอฟ
อืมเปิดอ่ะ
ซี ว้าดกปวดโปบักโม่บักแตง
พี่ลึกเนาะ
ป๊อดเนาะค่ะ แต่เกิดมาเขาก็จะเห็นมันดกอันนี้แล้วนะคะเนาะ
เดี๋ยวสิยืมมืออัน
ฮะ
ยืมมืออัน
ยืมมือไป
ป้า
ให้ค่อยถือให้บ่มา
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย อืมนี่นะคะ เนี่ยเราก็ไปหาปลาก็ไม่ได้หาปูก็ไม่ได้เลยกินผักกูดนี่แหละ เอฟ ซี เนาะ อืมกินผักเพราะว่าวันพระแล้วเขาให้กินเจ
ฮะ
<laughs> ใกล้วันพระแล้วเขาให้กินเจปะลอง
เต้
อ๋อแต่ละหยอดแต่ละหยอดนะผักกูดนะปะลองเอาเมื่อพัดก็แซ่บอยู่ไหน
มาจันตี
แมนพัดน้ำมันหอยน่ะแซ่บอยู่เด้อ เจ้าจะว่ามันบ่แซ่บเด้อ เอาไปลวกจ้ำแจ่ว
กินอะไรกินอะไรถึงได้สะได้สวยบ้านน้องใส่ลำใส่รวยเก็บผักตากน้ำตามประสา
อืม
คนป่าคนดงคำลงอาบน้ำตามคลองค่อยจะไปเก็บได้ยังไง ด
ทำไมู
ด
โอ้ยอดโตูมากเลยไดเอฟูซี
ด
นี่ป้าเดี๋ยวสิบเหยียบป้าประกูดเพิ่นบอก
โอ้ ย ป้าหลา
สวัสดีค่ะ
ค่อย
นี่
ช่องแม่ดาวกกอกได้ค่ะได้ได้
ลงไปนี่สิได้อยู่บ่
เหยียบได้บ่ปะดาปลายอดใหญ่แท้เนาะ
ได้เหยียบไปเลย
เอฟ ซี
เห็นจังไหนสนี่
เหยียบไปเลยค่ะ
บ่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 
เห็นจังไหนเห็นจังไหน
อะ เฮาบ่มีปลาเฮาก็สิกินผักกูดนี่แหละ
นี่นะคะมา
เอฟ
ป้าลองมา
ซีเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวไปเหยียบผักด้วยนะนะ
ไปหาปลาแล้วไม่
จ้ะ
มา
ได้มาเก็บผักกันค่ะ
โอ้
มาเก็บผักกันนะคะ
โอ้ย
โอ
อยากกิน้
ไปเลย
ย
โอ้ยเบิ่งนะคะ
ป้า
เอฟ ซี นี่ยอดโตโตนะคะ
ดูไปเลย
แสดงว่าป้าดานี้ไม่ได้ค่อยลงมานี่นะ
นี่ อืมนี่
ไม่ค่อยได้ลงเด้อนี่ปลาล้องปลาล้องยอดใหญ่ๆนี่
ป้านะคะสวยๆเลย นั่นแหละยอด
เก็บให้แน่
นี่นี่
บักไง
คอยนะชอบกินผักอยู่
ปลา
เนาะ
แล้ว
ยอดใหญ่กระดอพี่น้องเบิ่งในนี้แต่ยอดอวบๆขาวๆเนาะ
แซ่บอีหลีได อืมอวบๆขาวๆว่าสั้น
ปลา ปลาล้องเอ้ยเอา นี่
เอาเลยจ้ะ
โอ้ยแม่พี่
บ่ได้ปลากินเฮาก็สิกินผักนี่แหละมื้อนี้เด้อ
มาคอยสิเก็บให้
โอ้ยงามเลยว่าเด้ ว้าวงามจังสันจังสี่มักชมโอกันหลาย
อืมผักกูดก็มี
อืม กูดก็มีผักหยังก็มีเบิ
อยู่ในเฮือน ไม่ต้องไปหาไกล
ด คุณป้าดาเพิ่นก็บ่เอาไปพัดกิน
อืม
กินผักนี่มีวิตามินเยอะแยะนะคะ
อืม
ยิ่งกว่ากินอาหารห้าหมู่นะคะคุณป้า
กินทุกวันค่ะ
อื
กินทุก
เพราะว่า
ม
วันจะกินแค่เส้นเดียวนะนะ
นี่ไง ก็ผักมันงาม ยิ่งเก็บก็ยิ่งงามยิ่งเก็บก็ยิ่ง
เออยิ่งยิ่งเก็บยิ่งสวยได
ใช่ยิ่งเก็บยิ่งสวยเด้อไม่ใช่ว่าเอาเก็บแล้วมันไม่สวยได้
ค่ะ เวลา
เหมือนชะอมก็เหมือนกัน
อ่า
ยิ่งเก็บยิ่งสวยนะ
โอ้ยนะ
แม่ดาน่ะ มันอยู่ใกล้ๆเนาะ
ป้าดาจะต้องไปหาไม้แม่นมาแม่นอะไรนี่
อืม
ไม่ไม่เดี๋ยวแม่ดาเก็บให้
แม่นอะไรรู้ป่ะแม่นผักเด้บาทนี่
โมแมน
บ่ได้แม่นอันมาโชโบได้แม่ที
ป้าลอง
ฮะ
เหยียบอันนั่นไปเลย เหยียบหลังเตาไปเลย
มันยังสิขึ้นบ่
เอ
บ่
เห็นบ่ยอดนั่นใหญ่แต่ปะล่องน่ะยอดบากใหญ่
อ
โอ้ยบ่เคยเห็นบ่เคยพ่อว่าบักกูดบ่อันนี้
เนาะ ปอโพดโพหมัก
ผักกูด
บักกูดบ่
โม่หมักแตง
เขาเรียกว่าผักอะไรนะผักตะเปียก
บ่แมนผักกูด
ไม่ผักตะเบียกต่างหากผักกูดต่างหากเด้อ
แม่นติ
เจ้าอย่าหลงสาวเด้อบ่มีปลาอย่าหลงสาวเด้อมื้อนี้น่ะเด้อ เออ เจ้าอย่าหลงเจ้าอย่าหลง
โอ้
มื้อนี้น่ะถูกแล้วเนาะเขา
ยปลา
อืม
วันพระเขาให้กินเจเนาะ
แม่นมันพาให้กินผักค่ะ
อืม
เพื่อนบ่ให้กินปลา
เย่
แม่นมันก็เลยบ่ได้หาจังใดก็บ่ได้มื้อนี้น่ะ
บอกแล้วบอกว่าบอกว่า
หาปลาก็บ่ได้หาปูก็บ่ได้ หาหอยก็บ่มี
ให้ป้าดาตักให้เด้อ
เอิดบัดเนาะ
โอเคได้
มาสิได้มากินมากินผักกูด
ป้าดานี่เอาเอาเอาผ้ามาถางให้คักเนาะ
อืมมันยิ่งถอน
เนาะ อืมช้างมันเฮ็ดหยังแบบนี้ล่ะนี่เก็บไปโลดนี่ บางเทื่อนะมาข้าวข่อยกิ้งเข้าไปพุ่นข่อยก็หาบ่เห็นมักสมโอข่อยกิ้งเข้าไปพุ่นข่อยก็หาบ่เห็น
โอ้ แม่นอีดีแล้ว <laughs> มันสิลงไปอาบน้ำตีมันเป็นห่วยเนาะ
อืม
มองหันมันเป็นห่วยเด้อค่ะเอฟซี
นั่นเห็นบ่หยอดผักน้ำผักกูดผักน้ำนั่น
นะคะ
อยู่น้ำกันโลด
อยู่น้ำกันโหลดมาซะ
อยากได้ผักหยังก็เก็บเอาโลด
อืม ป้าดาสตอให้ป้าลองหน่อย หยุดเลยเพราะว่าเป็ดแล้ว หยุดเลย
อันนี้ก็มาเก็บผักกูดนะ ตบดิ